สัญญาณของดุอาที่จะถูกตอบรับ นักเรียนคนหนึ่งดุอาให้ได้ความรู้ แต่เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนมาก แต่ครูก็ได้บอกเขาว่า นั่นเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกได้ว่า ดุอาจะถูกตอบรับ คนเราเวลาจะได้สัมผัสกับรสชาติความอิ่ม ย่อมต้องรู้สึกหิว การดุอาที่จะให้งานหนึ่งหนึ่งสำเร็จ สัญญาณสำคัญของมันคือการได้รับการดลใจให้ไปทำงานนั้นอย่างสนุก แม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยก็ตาม สัญญาณของดุอาที่จะถูกตอบรับนั้น ย่อมมาจากความคิดจิตใจที่โฟกัสอยู่กับการทำสิ่งที่เขาได้ดุอา ไม่ใช่จิตใจที่ละเลย และอยู่กับการละเล่นที่ไร้สาระ ท่านนบีเคยบอกว่า อัลลอฮ์จะไม่ตอบรับดุอาของผู้ที่มีหัวใจที่ละเลย ง่วนอยู่กับการเล่นสนุก โดยพื้นฐานแล้ว สัญญาณที่ท่านนบีเองบอกถึงดุอาที่จะถูกตอบรับ คือดุอาแบบต่อเนื่อง ไม่ทิ้งทิ้งคว้างคว้าง ไม่ใช่ดุอาของคนใจร้อน จะเอาอะไรก็จะเอาให้ได้ จะขอก็ขอแบบลวกๆ ดุอาที่จะถูกตอบรับมันจะต้องเป็นดุอาที่เต็มไปด้วยความพยายามในการดุอา ใส่ใจในทุกเงื่อนไข และไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด สัญญาณสำคัญของการที่ดุอาจะถูกตอบรับคือ การได้ดุอา ดังที่อิบนุกอยิมกล่าวว่า อัลลอฮ์จะดลใจให้ท่านดุอาทำไม หากพระองค์ไม่ประสงค์จะตอบรับดุอา ดังนั้น สัญญาณสำคัญมากของการที่ดุอาจะถูกตอบรับ คือการที่ได้ดุอา และได้ดุอาอย่างต่อเนื่องในเวลาต่างๆ ที่ที่จะถูกตอบรับง่ายด้วย เช่น ระหว่างอาซานและอิกอะมะห์ ในขณะที่สุญูด ในเวลาช่วงท้ายของค่ำคืน เป็นต้น สัญญาณสำคัญที่สุดของการที่ดุอาจะถูกตอบรับ คือการที่ชีวิตยังคงอยู่กับดุอา เนื้อหาบทความอันอับ ขอให้เราทุกคนมีความอดทนในการดุอา จนกว่าอัลลอฮ์จะตอบรับ อามีน